สวัสดีเพื่อนๆ Pet Lover by Jerhigh ทุกคนนะคะ ตอนนี้เจนจีอยู่ที่ Trail and Tail นั่นเองนะคะ มาอัปเดตกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างค่ะ เจนจีอยู่กับพี่ติ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็พี่มินนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
ที่นี่บอกเลยว่าเป็นแหล่งที่คนชิคๆมีน้องหมาต้องพามา
ค่ะ ตอนนี้ก็คือเรามี Happy Hall ก็คือเป็นโซนใหม่สำหรับน้องหมาตัวเล็กสำหรับน้องหมาที่หนักไม่เกิน
โอ้
10 กิโล เป็นห้อง indoor ใหญ่ให้วิ่งเล่นแอร์เย็นฉ่ำ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็สนามเองเนี่ยเราก็เพิ่งทำหญ้าใหม่ ตอนนี้ก็เขียวชอุ่มสวยงามมากเลยอยากจะพาไปเที่ยวค่ะพาน้องๆไปวิ่งเล่น
อืมค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ติ๊กไปทำงาน แวะมาทักทายเรากันเฉยๆ เออ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่มิน เดี๋ยวจะเป็นพี่มินเนาะ
ได้เลยได้เลย
พี่มินนะ นะลูก ไปพักผ่อนนะคะ
เจียวบ๊ายบาย
บ๊ายบายมาอัปเดตดีกว่ามอกกี้ด็อกกี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรมากมายขนาดไหน
ค่ะ
เพราะว่าตะกี้แอบเข้าไปดูแล้วของเยอะมากค่ะทุกคนไปค่ะ
ได้เลย ค่ะ คือของที่เนี้ยเราก็จะคัดสรรของที่แบบพรีเมียม แล้วก็จุดเด่นของเราเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอาหาร
ค่ะ
เราจะไม่ใช่มีแค่พรีเมียมอาหารเม็ด แต่เราจะมีอาหารพวกอาหารแช่แข็ง
เดี๋ยวก่อนค่ะ ทำเป็น
คิมบับค่ะคิมบับ
คิมบับ คิมบับนะคะ มีพิซซ่า มีเบอร์เกอร์เวอร์มาก
ใช่ อันนี้ก็มีเป็นแบบว่าเหมือนแบบโยเกิร์ต
นะคะ
drink มีไอติม
อืม
มี meatball ไอติมดูสิแบบว่าเป็นลายดอกกุหลาบ
Harness เต็มไปหมดเลยสีคือแบ่บสุด
Harness ใช ใช่ เพราะเดี๋ยวนี้คนก็จะแบบมี activity กับน้องหมาเยอะไง
ๆใช่ค่ะ
เขาก็จะเลือกแบบ harness อะไรที่แบบเหมือนเป็นสายลุยสาย camping
อืม
หรือแบบว่าสปอร์ตอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีเยอะนี่ก็จะเป็นโซนแบบสปอร์ต
ใช่ แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นเสื้อแบบบางๆอะไรอย่างงี้ด้วยเนอะ
เออ skin suit rash guard ใช่เหมือนเกือบจะเหมือนของมนุษย์แล้ว
เออ ใช่ มีทุกอย่างเลย ก็มีของเล่นจุบจุบจิบจิบเยอะมากเลย แล้วก็ของเล่นที่สามารถซ่อนขนมได้ด้วยเพิ่มทักษะ
เยอะ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีให้เลือกเยอะขนาดนี้นะคะ
ตอนนี้เยอะมากใช่ค่ะใช่
ค่ะ คือไม่ได้แบบบางทีเราอาจจะต้องสั่งออนไลน์รอนานหน่อย ไม่ต้องก็ขับมาดูแล้วก็หยิบได้เลยนะ เด็กๆเขาต้องเล่นวันนี้เท่านั้นอันนี้มีเคยซื้อหมา
ถูกถูก
love มาก
นี่ก็โซนเสื้อผ้าแฟชั่นก็จะมีคอลเลกชันคืออย่างบางยี่ห้อเขาจะมีเป็นเหมือนสายจูงไปเลยนะคะ คือแต่งตัวเสร็จก็คือจูงได้เลย
อืม จูงได้เลยคนแล้วก็มีแบรนด์แบบว่าของเกาหลีด้วย
ใช่ใช่
<laughs> อันนี้เป็นแบรนด์ที่จริงๆชอบมากเหมือนกันนะเพราะมีความเก๋กรุบกรอบ
อืมอืม แล้วก็เนี่ยค่ะนี่เป็นโซนเพิ่มเติมคือเราอะรู้สึกว่าตอนนี้คนอยู่คอนโดเยอะ
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเรื่องแบบข้อสะโพกหรือการแบบใช้ชีวิตอยู่ในบ้านอะ
อ๋อ
คือน้องหมาบางทีแบบข้อสะโพกหรือว่าลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จากญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามีแผ่นกาวที่ยึดติด
อ๋อ
แล้วก็สามารถดีไซน์สีทำเองได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็สะดวก
นี่ มีให้เลือกหลายสีเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของมันต้องมีจริงๆเพราะมันจะช่วยเรื่องสุขภาพน้องในระยะยาวด้วยนะคะ
ใช่แล้วมันเป็นของคุณภาพจากญี่ปุ่น คือเขาแบบสามารถแบบลอกออกเอาไปซักได้แบบหลาย
อืม
ๆครั้งเลยแล้วก็ติดกลับไปใหม่
หรอคะ ก็จะมีพวกรถเข็นต่างๆกระเป๋าก็มาเลือกได้คือมีทุกอย่างจริง
ใช่ ใช่ แล้วเดี๋ยวจะพาต่อไปที่อีก Happy Hall ที่มีมินิม็อกกี้ด้วย ก็จะเป็น pet shop สำหรับหมาตัวเล็ก
ๆค่ะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นของที่แบบสำหรับน้องหมาตัวเล็ก
สำหรับน้องหมาตัวจิ๋วใช่ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นของจากเกาหลีของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องจิ๋ว ใช่ ดูนี่ดู อันนี้จริงๆมี
อืม อ๋อเหรอ
น่ารักมากค่ะเป็นตุ๊กตาเก็บไว้เองอันนี้นะคะก็เป็นของเล่น
<laughs> ใช่
เยอะมากเลย
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นของของเขา
ค่ะ
เนี่ยลายดอกไม้อันนี้ป่ะคะ
ใช่ จริงๆซื้ออันนี้เล่ย
ใช น่ารักมากนี่มีเข้าชุดด้วยนะมีแบบ
ใช่ มีค่ะซื้อมาแล้วค่ะไว้ใช้กับน้องบ๊อบค่ะ
<laughs> ตรงนี้ก็จะแบบเน้นน้องหมาตัวเล็กเพราะว่าลูกค้าที่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะเป็นน้องหมาที่ไม่เกิน10กิโลแล้วก็มาวิ่งเล่นใน
ค่ะ
Happy Hall
โอเคนี่คือโซนใหม่แต่ก่อนที่จะใช้บริการต้องรู้ก่อนว่าข้อบังคับก่อนที่จะใช้บริการที่นี่มีอะไรบ้างอะคะ
ใช่ค่ะสำคัญมากก็คือวัคซีนน้องหมาต้องครบ
ค่ะ
น้องหมาที่อายุต่ำกว่า6เดือนนะคะก็คือจะต้องรอจนกระทั่งมีวัคซีนครบ5เข็ม
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นนะคือพอ register ทุกอย่างเช็คประวัติเรียบร้อยแล้วอะค่ะคือก่อนที่จะมาใช้เนี่ยเราก็จะต้องไป register ด้านล่างเพื่อไปตรวจเห็บหมัดก่อนอีกทีนึงแล้วก็พอจะเข้ามาใช้
ค่ะ
Happy Hall เนี่ยก็จะมี2อย่างก็คืออย่างแรกเนี่ยต้องมีสายจูงปลอกคอมาก่อน
ปลอกคอ ค่ะ
ต้องใส่โอบิ
โอบี
แล้วก็เจ้าของต้องใส่ถุงเท้าเพื่อความสะอาดแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าในระหว่างที่วิ่งเล่นนะคะ
ค่ะ ป๊อปอันนี้ ค่ะ
เราจะต้องขอให้แบบไม่มีการให้อาหารน้องหมาในนั้นเพราะว่าถ้ามีเศษอาหารตกมันก็จะสกปรกแล้วก็เดี๋ยวจะไม่ดีกับสุขภาพน้องหมา
คือที่นี่น่ารักมากค่ะจริงๆอยากทราบว่าที่ Happy Hall เนี่ยคือไอเดียมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะพี่มิ้น
ค่ะหลังจากเราเปิด Happy Hall มา3ปีกว่าค่ะเราก็พบว่าลูกค้าเนี่ยจะมีทั้งหมาใหญ่และหมาเล็ก
อือฮึ
แต่ว่าลูกค้าที่มีหมาเล็กเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอยากให้น้องหมาไปอยู่ใกล้ๆกับหมาตัวใหญ่
ใช่มันอันตรายเหมือนกันเขาเล่นแรง
ใช่เขาก็จะกลัวค่ะเราก็เลยคิดว่าจริงๆเราน่าจะทำให้ครบวงจรตอบโจทย์กับลูกค้าทุกแบบเราก็เลยคิดว่าเรามาทำเป็นหญ้าเทียม
ค่ะ
Indoor <laughs> Happy
ชอบ
ใช่
ชอบมาก โอเค ถ้าสมมติใครที่เห็นแล้วว่าอยากพาน้องหมามาใช้บริการ ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างคะ ยังไงบ้าง
ค่ะ สำหรับ Happy Hall อะค่ะก็คือค่าใช้บริการเนี้ยอยู่ที่390 บาท มาวิ่งเล่นได้3ชั่วโมง
3 ชั่วโมงนานนะคะทุกคน
ใช่แต่ว่าถ้าเผื่อมาประจำและอยากมาบ่อยๆอะค่ะหรือมีน้องหมาหลายตัวอย่างเงี้ยก็ซื้อเป็นแพ็กเกจก็คือ10ครั้ง3,000
ได้เลย
บาท
3,000 บาทลดไป 900 บาทเลยนะจริงๆว่ามันคุ้มเหมือนกันเพราะว่าคือสามารถแบบตักแอร์ใช้เวลาผ่อนคลายเนอะอาทิตย์ละครั้งเองก็
ใช่
ซื้อได้แพ็กเกจ
คนก็จะซื้อแพ็กเกจเยอะใช่
ใช่ นอกจากในส่วนของ Happy Hall ตรงนี้แล้ว ก็จะมีสนามหญ้าค่าบริการเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อัปเดตหรือยัง
อ่ะ สนามหญ้าตอนนี้ก็คือวันธรรมดาอยู่ที่250 บาทไม่จำกัดชั่วโมงนะคะวันธรรมดาเนี่ย9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็น
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คือ9โมงเช้าถึง1ทุ่มก็อยู่ที่300 บาท
ค่ะ
ส่วนว่ายน้ำเนี่ยก็จะแล้วแต่วันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็มีแบบ Pet Wellness Center ค่ะแล้วก็มีโรงแรมแมวก็คือทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับน้องหมาเรามีครบวงจร
อ๋อ ค่ะ น้องหมาน้องแมว ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติใครที่สนใจอยากจะมาใช้บริการที่
ค่ะก็
Trail and Tail ก็มาได้เลย ยินดีต้อนรับทุก
ใช่ค่ะ
หมาน้องแมวทุกประเภทเลย วันนี้ขอบคุณพี่มินมาก ๆเลย
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ สนุกมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเล่นอีกสัก
ได้เลยได้เลยตามสบายเลยตามสบาย
2-3 ชั่วโมง